บายมากเลยแบบนี้แม่พาเที่ยวได้ทั้งวันเลยฉันมาดู
แล้วมือมันก็ต้องถือกล้อง
นี่ สวัสดีค่ะทุกคนแล้วแม่ก็ทำ
<laughs> ซ้อมซ้อม
ยูทูบไปด้วย เฮ้ยฮัลโหล
ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ดิสนีย์แลนด์โตเกียวนะครับ
ใช่วันนี้เราจะไปเล่นชิงช้ากัน
ก็หิมะตกด้วยวันนี้อากาศดีมาก
หนาวมากเลยไหมคะล
โอ้โหู
เลย
ก <laughs> สองพาลูกไปญี่ปุ่นว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ฮะ ต้องได้ดิบินตอนบินตอนแฝดสี่เดือนใครเคยพาลูกไปเที่ยวตอนสี่เดือนบ้าง คุณหมอเขาก็แบบแนะนำให้ช่วงนี้แบบว่าเสริมสร้างพัฒนาการลูกเยอะๆเราก็เลยจัดไปที่แรกญี่ปุ่น
อืม จองตั๋วเรียบร้อย
จองตั๋วเรียบร้อยเพราะลูกบินฟรีด้วยไงคือตอนเนี้ยไปไหนก็ได้เพราะลูกบินฟรีอยู่
แต่ลูกจำไม่ได้นะ
แต่มันเป็นพัฒนาการตอนเด็กค่ะลูกจะได้เก่งกับโลกใบนี้
อ๋อให้ลูกดูหนังญี่ปุ่นบ่อยๆก็ได้
หนังอะไรวะ
เอ้าเขามีหนังแบบการ์ตูนญี่ปุ่นมันดัง
อ๋ออ๋อเหรอแบบไหนอะการ์ตูนอะไร
เออ ไม่รู้จัก ไม่เคยดูการ์ตูนดูแต่หนัง
อ้าวเหรอนี่แหละเดี๋ยวพาแฝดไปญี่ปุ่นกันทุกคนใครรอทริปญี่ปุ่นของแฝดบ้าง แล้วไปแบบไม่มีพี่เลี้ยงทุกคนว่าจะรอดปะพี่เลี้ยงก็คือนี่
ได้
นี่ทุกคนว่ามันจะรอดไหมแม่ก็ต้องทำคอนเทนต์พ่อก็ทำคอนเทนต์แล้วลูกอีกโอ้แม่จะคิดเลยเนี่ยก็เลยซ้อมอยู่ซ้อมซ้อมแบบซ้อมซ้อมว่ามันจะไหวหรือเปล่าพี่ช้อปปิ้งพี่ครับเดียวไปนั้นค่ะชาแนลชาแนลไปนี้ แม่ก็คือช้อปปิ้งไปด้วยก็เฮ้ยแล้วต้องไปไล่สตรอเบอรี่ด้วยนะนั่งรถไฟนั่งสตรอเบอรี่เล่นหิมะเล่นสกี นั่งกระเช้า
สรุปลูก
ดูได้แข่งตายก่อน
ลูกลูกคือหลับหมดทุกกิจกรรม
น้องไหวไหมลูกกิจกรรมแม่ก็แน่นสรุปก็คือไปเข็นรถเข็นอยู่ตามสวนสาธารณะ <laughs> ไป
โอเค
ไหวไหวอันเนี้ยไป
หลับปุ๋ยลูก
อืม